หาวิธีรอด การทำความดีร่วมกัน สวดมนต์ทำสมาธิร่วมกัน ทำกิจกรรมงานบุญต่างๆร่วมกัน วิ่งหาสิ่งแวดล้อม ที่ส่งเสริมกำลังใจของเราให้เป็นสุข ถือเป็นวิธีการเอาตัวรอดที่ดีของนักปฏิบัติ ถ้าเราคิดว่าลำพังตัวคนเดียวอาจจะแย่ ก็ต้องแก้ด้วยการทำความดีเป็นกลุ่มก้อน จิตจะซึมซับพลังงานบวกอย่างมหาศาล ช่วยส่งเสริมกำลังใจในเบื้องต้น ให้รู้สึกดีขึ้นมาได้อย่างคาดไม่ถึง วิธีการเสริมสร้างอำนาจจิตโดยใช้พลังผู้อื่น ทำไมแค่อนุโมทนาบุญ กลับเป็นพลังหนุนที่ยิ่งใหญ่เพราะอะไร วิธีการเสริมสร้างอำนาจจิต โดยใช้พลังผู้อื่น มนุษย์สามารถสร้างอำนาจจิตของตนโดยพลังของผู้อื่น ได้ด้วยสามวิธีการ ในทุกๆวันทุกๆนาที รังสีจิตทั้งหลายในบรรยากาศ ก็จะมีทั้งรังสีหยาบละเอียดดีชั่ว วิธีที่จะดูดซับรังสีจิตที่ดี และประณีตให้เข้ามาในตน ทำได้สามประการ ประการแรก เข้าใกล้ผู้มีพลังจิตที่ประเสริฐ ทันทีที่เราเข้าใกล้ ผู้ที่มีพลังจิตอันประเสริฐนั้นด้วยความชื่นชม ยินดี อนุโมทนา อานุภาพจิตของท่านจะเหนี่ยวนำเรา ให้ปรับสภาวะ เข้าสู่ความประเสริฐดังท่าน ด้วยเสมือนเหล็กธรรมดา ที่เข้าไปอยู่ในรัศมีสนามแม่เหล็ก ย่อมถูกเหนี่ยวนำให้เป็นแม่เหล็กอ่อนๆได้ด้วยกระนั้น ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าบรมครูจึงตรัสว่าการพบเห็นสมณะ เป็นมงคลแห่งชีวิตประการหนึ่ง ในขณะเดียวกัน ถ้าจิตยังไม่ยิ่งใหญ่ ควรหลีกเลี่ยงการคลุกคลี กับคนที่มีอำนาจจิตทรามด้วย ดังคำสอนเรื่องมงคลแห่งชีวิตประการแรกที่ว่า ชีวิตจะได้ดีนั้นสิ่งแรกเลยที่จะต้องทำให้ได้ คืออย่าซ่องเสพสมาคมกับคนชั่ว คนพาล จงเสวนาสมาคมกับบัณฑิต เมื่อทำได้ดังนี้ความดีอื่นๆในชีวิต ก็จะตามมาอีกมากมาย ประการที่สองในทุกขณะ จะมีคนทำความดีอยู่เสมอ พึงระลึกถึงบุคคลเหล่านั้น แล้วอนุโมทนาสาธุการ การอนุโมทนากับภาวะที่ดีใดๆ จะทำให้ท่านยกระดับจิตของตนให้ใกล้เคียง กับภาวะนั้นด้วย และหากเขาเหล่านั้นอุทิศส่วนกุศลให้เป็นการทั่วไป ซึ่งมีอยู่ตลอดเวลา เมื่อท่านอนุโมทนา ท่านก็จะได้ดูดซับพลังแห่งคุณความดี เข้าไว้ในตนทันที เป็นการทำบุญทางลัดอย่างหนึ่ง บุคคลที่ทำความดีมหาศาลที่เราพึงระลึกเสมอเสมอ ก็คือพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ พ่อแม่ อาจารย์ เพื่อเป็นแบบอย่างเป็นต้น ประการที่สาม จัดเวลาฝึกตนให้สอดคล้องกับท่านผู้มีอำนาจจิต หรือชนส่วนใหญ่จากการวิจัยพบว่า เมื่อคนหลายคนมาฝึกจิตร่วมกัน ในทิศทางการฝึกเดียวกัน อานุภาพจิต โดยรวมในบรรยากาศจะมีพลังมาก อย่างน้อยเท่ากับกำลังสองของจำนวนคน เช่นฝึกจิตร่วมกันเก้าคน พลังรวมของรังสี จิตที่อยู่ในบรรยากาศ ก็จะเพิ่มเป็น แปดสิบเอ็ด คน ดังนั้นจะเป็นการฉลาดที่จะฝึกตน ให้ตรงกับคนที่ส่วนใหญ่ในสังคมฝึก หรือตรงกับที่ท่านผู้ทรงพลังจิตฝึก ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นช่วงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม ตีสามถึงหกโมงเช้า ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว พลังจิตชั่วร้าย ในบรรยากาศจะมีน้อย และพลังจิตอันประเสริฐจะเข้มข้น เพราะเป็นช่วงที่ผู้คนพักกิจกรรมพักผ่อน ผู้ฝึกตนฝึกจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งตีสามถึงหกโมงเช้า คนส่วนใหญ่ยังหลับอยู่ ก็มีเฉพาะผู้ฝึกตนเท่านั้นที่กำลังทำกิจฝึกจิตกันอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าว ถ้าท่านตื่นขึ้นมาฝึกตน ท่านจะได้รับพลังจิตอันประเสริฐอย่างมากมาย สวดมนต์ตอนไหนดีที่สุด เล่าเรื่องบวชพระ คืนที่สามตอนตีสาม ความเชื่อเรื่องบวชพระหรืออดนั้น ถูกเล่าขานปากต่อปาก เมื่อชายหนุ่มอายุครบยี่สิบปี และพึงให้คนใกล้บวชได้ระมัดระวังตัวกัน เพราะเชื่อว่าการได้บวชศึกษาพระธรรม ปฏิบัติธรรม ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ คือบุญใหญ่ มักจะมีสิ่งไม่ดีมาขัดขวาง เรื่องเล่าเกี่ยวกับการบวชพระหรืออุปสมบท สำหรับบุรุษที่เข้าศึกษาพระธรรม ใต้ร่มกาสาวพัสตร์น่าจะมีให้เห็นให้อ่านได้ฟังกันพอสมควร แต่เรื่องนี้ มีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่ง ที่ประสบด้วยตัวเอง เมื่อมีความเชื่อตั้งมั่น การปรุงแต่งมโนจิตก็จะเห็นชัด โดยเป็นเด็กต่างจังหวัด ความเชื่อที่บ่มเพาะมาถึงติดตรึงถึงปัจจุบัน ทุกคนย่อมมีเจ้ากรรมนายเวร สิ่งเหล่านี้มักจะมาทั้งในรูปร่าง ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ในขณะเดียวกัน ชายคนนี้ก็ครองผ้าเหลือง กุฏิที่ได้ใช้จำวัดตลอดเวลาสิบห้าวัน กุฏิไม้เก่าๆท้ายวัดใกล้เมรุ มีทั้งหมดห้าห้อง ห้องของเขาอยู่ริมสุดใกล้ห้องน้ำกลาง ส่วนอีกด้านเป็นพระอีกรูปที่จำพรรษาที่นี่นานแล้ว เรื่องเล่า มีความคุ้นชินจึงทราบดีว่า วัดแห่งนี้เป็นอย่างไรบ้าง คืนแรก สวดมนต์ก่อนจำวัดปกติ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง ที่วัดนี้ก็มืดแล้ว โดยรอบที แต่ต้นไม้ใหญ่มองไปขวามือเจอเมรุ และต้นไม้ที่ปลูกรายเรียงแทนเจดีย์เก็บอัฐิ ปกติตอนไม่ครองผ้าเหลือง เขาก็จะเห็นห้องพระเครื่องต่างๆติดตัวตลอด แต่พอได้เข้ามาศึกษาพระธรรม พระเครื่องก็ถอดแขวนไว้ที่หัวเตียง เพื่อความอุ่นใจ คืนนั้นกี่โมงไม่ทราบ เขาได้ยินเสียงสุนัขเห่าเรียงรายตั้งแต่ทางเข้าวัด แล้วก็เงียบไป จนถึงเวลาบิณฑบาตพระรุ่นพี่พระพี่เลี้ยง ก็มารุมตรวจจีวรว่าเราห่มเรียบร้อยไหม เกรงกลัวจะเดินไปไปมามาจะหลุดลายทาง ประมาณเจ็ดโมงเศษพระทุกรูปที่ออกบิณฑบาต ก็มาพร้อมกันที่โรงฉัน ก็คุยกันตามประสาพระ และเอ่ยถึงเสียงสุนัขเห่าหอน แค่ว่าได้ยินไหม ปกติก่อนที่พระจะบวชไม่มีเลยนะ ในใจก็คิดว่า คงจะเป็นการรับพระใหม่ คุยแกล้งๆกัน แต่อีกมุม เขาก็ได้สัมผัสได้ว่า นั่นคือสิ่งที่ต้องเจอ ความรู้สึกแบบนี้เอ่ยกับใคร คืนที่สอง กิจวัตรเดิมก่อนจำวัด ไหว้พระสวดมนต์ แผ่เมตตาปกติ หลังจากหลับไปเริ่มได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้คือใกล้กว่าเดิม ประมาณกุฏิพระพี่เลี้ยง และพระรูปอื่นๆที่อยู่ก่อน เช้าตรู่เวลาเดิมที่ต้องบิณฑบาต ก็ยังคงก้าวย่างด้วยความสำรวม แล้วเมื่อกลับมาโรงฉัน ประเด็นสุนัขเห่าหอนก็ถูกพูดถึงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พระรูปอื่นๆละแวกที่เสียงสุนัขเห่า สิ้นลง เอ่ยประมาณว่า เหมือนว่ามีใครมาหรืออะไรมา เพียงแต่เป็นการกระซิบคุยกัน แต่ด้วยระยะไม่ไกลมาก เขาจึงได้ยิน ในใจก็คิดว่าคืนนี้ต้องเตรียมตัวแล้ว น่าจะมาหาเราแน่ๆ นั่นคือสิ่งที่คิด ในคืนที่สามของการบวช และแล้วสิ่งที่คิดก็เกิดขึ้น ในคืนนั้นแปลกที่ห้องว่างข้างๆ มีลูกศิษย์วัดรุ่นเก่าแก่กว่าลุง เขาเรียกว่าตา ท่านใจดีมากรู้จักตั้งแต่เราจำความได้ มานอนที่ห้องข้างๆ เราก็ไม่ได้คิดอะไร พอมาถึงช่วงเวลาคาดว่าน่าจะเป็นช่วงเดิม มีเสียงสุนัขเห่าหอน มาจบลงที่หน้ากุฏิที่จำวัด รู้แต่ว่าลืมตาได้ไม่ได้ในภวังค์ ประหนึ่งหนังผีที่เห็นในภาพยนตร์ หรือยิ่งไปกว่านั้นอีก มีชายร่างใหญ่ตัวดำ สัมผัสได้ถึงความโกรธเคืองต่างๆนานา มายืนตรงที่ประตูเข้าห้อง แล้วมองลอดช่องลมด้านบน เพื่อหาอะไรสักอย่าง แต่รู้ว่าคือต้องมาหาเราแน่ๆ ความกดดันนั้นตรงในภวังค์ทำให้ทำอะไรไม่ถูก ท่องบทสวดมนต์ ทำอะไรต่างๆนานา ชายร่างใหญ่ก็ไม่ได้หายไปไหนเลย กระทั่งประตูห้องได้เปิดออกมา ประหนึ่งเขาจะพยายามมาทำร้ายเรา เมื่อหลับตาลงนึกถึงครูบาอาจารย์พระเกจิ และพ่อที่เสียไป ชั่วครู่จำได้ว่าที่หัวเตียงมีพระเครื่องชุดหนึ่งที่ห้อยไว้ แล้วก็ปาไปยังประตู หลังจากปาเข้าไปเสร็จ เสียงร้องลั่นดังเฮือก ก็ปลุกให้ตื่นขึ้นมา พร้อมๆกับเสียงตะโกนถามจากคุณตาข้างห้องว่า เป็นอะไร นิ่งไปสักครู่หนึ่งบอกว่าไม่เป็นอะไร แต่ทั้งตัวเหงื่อไหลพราก ประหนึ่งหน้าร้อน แล้วนั่งทบทวนความฝัน กับได้เห็น จำได้ทุกฉาก ไล่เรียงมาจนกระทั่ง หันไปเห็นสร้อยพระเครื่อง ที่ก่อนนอนแขวนไว้บนหัวเตียง ไปกองอยู่ตรงหน้าประตู เหมือนในภวังค์ราวกับเกิดขึ้นจริง ตอนนั้นก็เวลาประมาณตีสามกว่าๆ หลังจากเก็บพระเครื่องมาแขวนจุดเดิม ก็กลับไปกระทั่งนาฬิกาปลุก เพื่อบิณฑบาตได้ดังขึ้น และในเช้าวันต่อมาณโรงฉันที่เดิม พระมีเพียงไม่กี่รูป เหลือเพียง พระที่บวชใหม่ พระพี่เลี้ยง และพระรุ่นรุ่นเดียวกัน ประเด็นสุนัขเห่าหอน ไม่ได้ถูกถามขึ้น แต่สิ่งที่ถูกถามจากพระพี่เลี้ยงคือ เจอแล้วใช่ไหม เราก็หันไปทันทีพร้อมถามว่ายังไง พระพี่เลี้ยงและพระรูปอื่นๆ ก็ค่อยๆเล่าให้ฟังว่า เป็นเรื่องปกติของพระบวชใหม่ บางรูปก็จับไข้ บางรูปก็ต้องหิ้วเสื่อไปนอนกับพระรูปอื่นๆ บางรูปคืนแรกก็เจอเลย แต่สำหรับเราก็ถือว่าดีแล้ว ที่ทำตัวปกติได้ ท่านก็หัวเราะ พระพี่เลี้ยงเล่าต่อว่า ทราบตั้งแต่สุนัขเห่าหอนคืนแรกแล้ว แต่ไม่อยากพูดอะไรให้กลัว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีว่า การบวชของเราครั้งนี้ได้ผลจริง ไม่ได้บวชทรงๆ จากนี้ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล ให้กับสิ่งต่างๆด้วย ทั้งคนที่ช่วย พ่อแม่เจ้ากรรมนายเวร แล้วเราก็เล่าฉากแห่งภวังค์ให้พระในโรงฉันฟังทั้งหมด ส่วนอีกสิบเอ็ดคืนที่เหลือ แทบจะไม่ฝันอะไรอีกเลย